สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมแม่ครัวพ่อครัวนะครับวันนี้ จะต้มส้ม ไก่เมืองนะครับ เป็นสูตรบ้านเฮา เมือง เมืองเหนือเจียงใหม่ นะครับ อันนี้เป็นไก่เมืองนะครับแล้วก็มีเครื่องในด้วย เครื่องในตับ ไตนะครับ ตับไตกลืนมันนะ แล้วก็ไก่เมืองตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับผัก ใส่ใบบักคูดด้วยนะครับใส่ไผ่ใส่ไผ่ใบบักคูดแล้วก็ มีมะเขือส้มครับเนาะมีมะเขือส้ม มีจะไคร้ ข่า แล้วก็ ขมิ้นใส่ก่อนไม่ครัว ขมิ้นบะใส่นะครับ นี่ครับผมรอชมนะครับผมรอพอรอกอยนะครับ รอดูรอชมนะครับ ว่า สีสันมันจะออกมาน่ากินน่าทานก่อนนะครับ นี่โคกนี่เตรียมตำอันนี้ตั้งหม้อละโอ้ฉลองหม้อใหม่ตัว ฉลองหม้อใหม่ด้วยครับ พี่น้องเหย ของ vivo นะครับ vivo หม้อนี่ถ้าอยากเขาท่าเนาะ สูงดีนะ อันนี้เป็น สมุนไพรนะครับเนาะ มีจะไคร้ข่านะครับ
ส้มมะขาม
แล้วก็ปลาแควนนะครับ นี่นะครับแล้วก็ใบบักคูดนะครับใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดข่าตะไคร้แล้วก็มะแขวนนะครับ แล้วเอาไปต้มนะครับ
มาใส่เลย
ครับผม ตอนนี้ก็จะเอาไปใส่หม้อแล้วนะฮะ หม้อก็เดือดแล้วนะครับน้ำก็เดือดแล้ว นี่อุทัยพ่องเมืองพ่องศูนย์กันครับเนาะ นี่ครับจะได้ฟังรู้เรื่องกัน กู้ผ้า ใส่หม้อละโอ้หม้อนี่งามเลยครับเนี่ย ครับผมต้มส้มนะครับ ทางทางบ้านเราภาคเหนือเขาเนี่ย ใส่ปลาขามด้วยนะครับมะขามเปี๊ยะใส่เข้าไปละแล้วก็ใส่บะเขือส้มด้วยนะครับ ยำจามจังภาคด้วย ต้องคั่วพริกแห้งใส่ด้วยก่อน
อืมแล้วคั่วแล้วเหรอ
เหลือไม้ฝาเชื้อราเนาะมาแปะบ้านข้างบ้าน เหลือไม้ฝาเชื้อรามาปะ มีสิบเมตรนะ โอ้ ปุ๊บ นี่อย่าง
เนื้อกำมันหรอก ขี้หนู หน่อย
นี่ครับ ตำพริกขี้หนูนะครับพริกสดใส่ลงไป น้อยหนึ่งนะครับ เพิ่มความเข้มข้น นะครับ ที่ลืมกดกล้อง ตอนนี้ก็
มะเขือส้มลงเอาไก่ลงละ
จะเอาไก่ลงแล้วนะครับ เดือดโบ๊ะๆละ ใส่มะเขือส้มก่อนครับพี่น้องเหย ใส่มะเขือส้มก่อนนะครับใส่ตึง มะขามเปียกเนาะมะขามเปียกแล้วก็มะเขือเทศนะครับผม ตอนนี้ก็ ครับตักไก่ลงไปเลยนะฮะ นี่ครับ ไก่ นี่เป็นอาหารเหนือนะครับอาหารคนเมืองเหนือนะครับเมืองเหนือเชียงใหม่ลำปางแพร่น่านน่าจะทำสูตรเดียวกันนะครับ กับข้าวบ้านเฮาคนเมืองนะครับเนี่ยกินลำๆมาช่วยกันพอช่วยกันคอยจดกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเนาะ ถ้าชอบทุกอกทุกใจก็กดติดตามให้ด้วย รอมาเดือดโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะสักกำเนาะ ตั้งไว้สักกำให้มันเดือดให้ไก่มันสุกครับเนาะพี่น้องเฮ้ย ไก่มันสุกแล้วเราก็ปรุงรสกันนะครับ โอ้ยอย่างน้ำข้าวเส้นอ่ะ
ว่าก็ได้
<laughs> อันนี้ต้มส้มไก่นะพออย่างน้ำขนมเส้นอ่ะ
ว่าอันไอ้น้องขอจิ้มก่อนเพิ่งใส่เครื่องไทยเด้อ
ใส่รสดีครับเนาะรสดีผงชูรสนะครับใส่เข้าไป เหมาะ เป็นไงพ่อแม่ครัวลำก่อน ชิมแล้ว
ใส่พริกเกลือ
อ่าใส่พริกครับผมพริก พริกคั่ว พริกแห้งเลยครับพริกพริกแห้งเลยครับพริกแห้งคั่วนี่แหละ โอ้ย ล้างให้หน่อย กอกแกกกอกแกกใส่อ่า มันค่อยเป็นต้มยำขึ้นมาแหมหน่อยหนึ่ง อันนี้ทำกินเองนะครับผม พี่น้องเอ๋ย ทำกินเองนะครับ ไม่ได้ทำขายนะครับ กับข้าวบ้านๆพื้นบ้านเราเนี่ยแหละครับเนี่ยทำกินเองครับ กับข้าวพื้นบ้านเมืองเมืองเขาเนี่ยครับนะครับ เดี๋ยวใส่หอมป้อมนะครับเนาะ ผักชีแล้วก็ ต้นหอมผักชีนะครับใส่ลงไป อ่าเลยครับตอนนี้เอาต้นหอมผักชีใส่ลงไปเลยนะครับนี่ ลงไปเลยนะครับโอ้ยหอม หอมซอดๆ ก็คน นี่ ต้มส้มไก่นะครับ ต้มส้ม ถ้าเป็นตั้งไอ้ ภาคกลางมันก็เรียกว่าต้มไก่เนาะแต่บ้านเราเนี่ยต้มส้มใส่ มะขามนะครับมะขามเปี๊ยะนะครับ มะขามเปี๊ยะแล้วก็มะเขือส้มอ่า สดน้ำโทดู เฮ้ยใครจิ้มพอครับพี่น้องเหย จะได้ก็ฝากคลิปนี้ตัวเด้อพี่น้องเหยฝากคลิปนี้ด้วยนะครับชมแล้วชอบอกชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกิตติศักดิ์ Channel ด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับผม ชิมดูดิชิมดูดิ
อืมอืมพอละ
จิ้มพอแล้ว นี่จิ้มจิ้มพอ ไหนๆก็จะนั่นละโอ้ย อื้อหือ สุดยอดครับ สุดยอดของความอร่อย น้ำก็ เปรี้ยวหน่อย โอเคนะครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับคลิปนี้ ลองทำกินดูนะครับผม